สวัสดีครับ อยู่ใน Live at G นะครับ อยู่กับขลุ่ยนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ Take a Walk ครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับคนนี้ครับ
ชวิสวัสดีค่ะ
ใครครับ
ลุลาเองค่ะ
เหมือนฤดู เหงา ผ่าน เหลือเพียงความสดใส
เดินเล่นกันดีกว่า
เดินเล่นกัน
นี่การแต่งกายวันนี้ก็เป็นสไตล์
เป็นแบบ พูดให้ถูกดอกไม้เพราะว่าชุดนี้ชื่อว่า Spring ค่ะ ก็เลยเน้นแบบต้นไม้ดอกไม้ มา <laughs> ชอบร้องเพลงมากค่ะจนเรียนจบปริญญาตรีถึงมาได้มาถามตัวเองอีกรอบว่ายังชอบจริงๆหรือเปล่า ก็เลยทำ demo เราไม่รู้จักใครในแกรมมี่เลย ก็เลยใช้วิธีเจ้าเล่ห์ค่ะ เดินเข้าไปในตึกแกรมมี่โกหกเขาบอกว่าเอาเอกสารมาให้พี่สุเมธค่ะ คือเราคิดในใจไว้แล้วว่าถ้าส่งเอกสารให้ศิลปินหรือใครสักคนหนึ่งที่แบบสำคัญเนี่ยมันต้องถึงมือเขาแน่ๆวันรุ่งขึ้นพี่สุเมธโทรมาเลย
แล้วถึงไหมครับ
ในใจตอนที่หย่อนไปคิดว่าคงหาว่าเราบ้าเลย <laughs> ว่าสุดท้ายมันเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วเขาช่วยเหลือเราจริงๆ ทุกวันนี้เจอพี่สุเมธยังพูดเรื่องนี้กันอยู่เลย To Become One เนี่ย จะบอกว่ามันเป็นความบังเอิญเขาเอาเพลงอะไรมาให้เราร้องเราก็ร้อง พอทำไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็มีแบบกระแสว่าคนชอบนั่นโน่นนี่แต่สุดท้ายแล้ว มันก็ยังไม่ใช่อ่ะค่ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยเดินไปขอเซ็นลาออก ยอมรับว่ามันพังนะ ความฝันพัง กลับมาได้ทำงานอีกครั้งเนี่ย พี่โอดูบาดูอัมบอสซาบอสซัมสองเพิ่งจะได้ยินสำเนียงที่มันแบบ ประหลาดอะเป็นที่มาของชุดเต็มอะคือตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องเรารู้สึกแค่ว่า ชอบบอสโนวาสนุกจังเลย ถึงแล้วร้านชมสวนนะคะ นี่นะคะคือ PR สุดแสนสวยของเรา <laughs> จะบอกไว้ก่อนว่าลุลากับพี่ตนไม่ได้เป็นแฟนกัน <laughs> คนชอบสงสัย คือจริงๆเราเจอเขาคนแรกอะตอนม.4 โอ้ใช่วันนี้หล่อจังเลยมาเจอกันอีกทีตอนที่เป็น To Become One แล้วพี่ตนเป็นโซฟาอยู่ใน Genie Records แล้ว ตุ๊กตาหน้ารถ เพราะว่าเราชื่อตุ๊กตาแล้วพี่โตนก็เรียกเราตุ๊กตามาโดยตลอดไง ก็เลยเป็นที่มาของตุ๊กตาหน้ารถแล้วก็ลุลาอัลบั้ม Urban Lullaby
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก ก็รู้สึกภูมิใจ จะบอกว่าเป็นนักร้องเนี่ย แม่ไม่เคยสนับสนุนเลย คือเขากลัวเราเสียใจอ่ะเขารู้ว่าเรากลับมาเป็นนักร้องใหม่ในฐานะลุลา เหมือนเขาก็คงยังไม่พอใจนะ แต่ว่ามีวันหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขานอนไม่หลับ แล้วเขาก็ฟังคลื่น Green Wave Green Wave เปิดเพลงทะเลสีดำทุกวันเวลานั้น แล้วเขาก็นอนฟังทุกวัน คือเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันไม่ใช่ที่ที่ไม่ดีอ่ะแล้วมันก็เป็นเพลงที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดีได้ด้วย พี่ก็รู้สึกว่าเนี้ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากกับการที่เราใช้ดนตรีอธิบายให้ใครสักคนหนึ่งเข้าใจว่าแบบชีวิตของเราเนี่ย มันถูกกำหนดมาแล้วอ่ะ จริงๆเนี่ยพี่ชอบคิดว่าชุดเนี้ยเป็นชุดสุดท้ายเพราะว่าพี่มีอะไรเนี่ยพี่จะได้ใส่หมดเลยเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยถ้าได้ทำเพลงอีกไม่กี่อัลบั้มเนี่ยก็น่าจะเป็นอัลบั้มที่ กลับมาดูแล้วก็ยังรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้ทำ
เอาละครับวันนี้มาเดินเล่นกับผมครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ลุลา
ก็ดีนะคะอร่อยด้วย <laughs> ก็ขอบคุณมากเพราะว่ามันมีอยู่หลายหลายรายการที่ไม่ได้ถามอะไรแบบนี้นะ
ครับ อืมจริงเหรอ
เหมือนเขาไม่อยากรู้ว่าชีวิตรันทดเนี่ย <laughs> พี่เชื่อว่าศิลปินหลายๆคนมีความลับ
ครับ อืม
ที่ซ่อนอยู่อะก่อนจะได้เป็นไม่มีอะไรสวยหรูเลยอะค่ะ
อือฮึ
ถึงแม้ว่าได้มาง่ายๆมันก็ต้องมีเรื่องยากๆในฐานะที่เป็นศิลปินเดี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าจะรู้ดีที่สุดนะ
ผมก็พยายามอยู่ครับเอาล่ะวันนี้ขอบคุณพี่ลุลามากครับเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายพี่ลุลารับประทานอาหารนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็มีโอกาสเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับมองกล้องบ๊ายบายครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ